ช่วงนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของข่าวมอเตอร์ไซค์บินได้ BMW R หนึ่งพันสองร้อย จี เอส Adventure Hover Bike ซึ่งทาง BMW ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ผ่านทาง YouTube นะครับและก็สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่งในขณะนี้ มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายครับว่า BMW นั้นกำลังพัฒนามอเตอร์ไซค์บินได้จริงหรือไม่ มีแผนเปิดตัวเมื่อไหร่ แล้วก็ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส บินได้นะครับเร็วขนาดไหน แล้วก็จะเบรกกันอย่างไร ใช้พลังเครื่องยนต์ของ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส จริงหรือไม่นะครับใบพัดที่ใช้เป็นใบพัดทำงานด้วยไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์ การทำงานของมอเตอร์ไซค์บินได้แบบนี้เป็นอย่างไรนั้นนะครับ ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลให้ทราบกันอย่างใกล้ชิดครับ จุดเริ่มต้นนั้นเกิดจากบริษัทเลโก้ผู้ผลิตตัวต่อพลาสติกที่มีรูปทรงคล้ายๆก้อนอิฐเล็กๆ เอามาต่อกันเป็นตัวตึกอาคารต่างๆ รวมถึงเครื่องบิน เรือ รถไฟ รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ สัตว์ และก็ตัวการ์ตูนนะครับในดิสนีย์ซึ่งมีประวัติที่ยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสอง นับถึงวันนี้เป็นเวลากว่า แปดสิบสี่ ปี และในทุกๆ ปีจะมีการจัดงาน Lego World ที่กรุงโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก ซึ่งเป็นบ้านเกิดของ Lego นั่นเอง และในปีนี้ก็มีแนวคิดในการทำโมเดลโชว์นะครับ ก็คือการนำมอเตอร์ไซค์ BMW R หนึ่งพันสองร้อย จี เอส มาเป็นรถมอเตอร์ไซค์บินได้ นี่คือแนวคิดของ Lego Technic ซึ่งนอกเหนือจากมอเตอร์ไซค์แล้วยังมีรถยนต์เครื่องบินต่างๆ อีกมากมาย ที่ต้องมีการนำมาแสดงโชว์ในงานครั้งนี้ ซึ่งเป็นงานใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเลโก้นั่นเองครับ และหลังจากที่ Lego Technic ได้มีการออกแบบมอเตอร์ไซค์บินได้ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เรียบร้อยแล้ว ได้เข้ามาปรึกษาหารือกับทางบริษัท BMW Motorrad ของเยอรมนีนะครับเพื่อทำการตรวจสอบความถูกต้องรวมถึงแนวคิดนี้นะครับเป็นอย่างไร สุดท้ายทาง BMW ได้มีการต่อยอดด้วยการให้ความร่วมมือกับทาง Lego Technic เป็นอย่างดี โดยจัดทำมอเตอร์ไซค์ต้นแบบขึ้นมาหนึ่งคัน เพื่อนำไปโชว์ในงานครั้งนี้ ควบคู่ไปกับการนำเสนอโมเดล BMW R หนึ่งพันสองร้อย จี เอส Adventure Hover Bike นั่นเองครับ โดยฝ่ายเทคนิคของ BMW ได้มีการออกแบบนะครับในคอมพิวเตอร์กราฟิก ให้เป็นเหมือนจริงที่สุด จากนั้นได้มีการนำออกแบบด้วยตัวรถมอเตอร์ไซค์จริงๆนะครับด้วยการตัดช่วงหน้าระบบกันสะเทือนต่างๆล้อหน้าล้อหลังออกไปนะครับแล้วก็มีการใส่ระบบมอเตอร์พัดลมนะครับเข้าไปที่บริเวณด้านหลังของช่วงท้ายทำให้เกิดการออกแบบที่แตกต่างไปจากมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป และมีการออกแบบปีกด้านหน้าให้เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ที่บินได้ นี่คือการออกแบบที่เกิดขึ้นนะครับจากแนวคิดของบริษัทเลโก้และต่อยอดมาเป็นมอเตอร์ไซค์บินได้ของ BMW ในภาพนี้เห็นนะครับว่าทางทีมงานของ Lego Technic นั้นได้มีการออกแบบขึ้นมาจากตัวต่อเลโก้นั่นเองครับ จากคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายนั้นนะครับว่าทาง BMW ได้มีการพัฒนามอเตอร์ไซค์บินได้จริงหรือไม่คำตอบก็คือไม่จริงนะครับ มีแผนจะเปิดตัวเมื่อไหร่ รวมถึงจะมีการบินได้เร็วขนาดไหน จะเบรกกันอย่างไรนะครับใบพัดต่างๆทำงานแบบไหนอย่างไรนั้น ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเพียงเรื่องของรถต้นแบบที่ทำขึ้นมาเพื่อการโชว์เท่านั้น ไม่สามารถบินได้นะครับเป็นแนวคิดของอนาคต มีคุณผู้ชมบางท่านนะครับส่งภาพมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้ที่ลอยกลางอากาศมาให้ชม บอกเลยครับว่าเป็นภาพที่ตัดต่อในโปรแกรม Photoshop ของคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่ารุ่นนี้บินได้ จริงๆแล้วเป็นการทำขึ้นมาโชว์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบสอง บริษัท Aeroflex Hoverbike นั้นได้มีการเปิดตัวอากาศยานต้นแบบนะครับที่ใช้เครื่องยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส คันนี้ และมีแผนเปิดตัวในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ โดยวางราคาจำหน่ายถึง แปดหมื่นห้าพัน ยู เอส ก็คือประมาณเกือบเกือบ สาม ล้านบาท ในชื่อรุ่นว่า Aero X ภายหลัง Aeroflex ได้มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นแบบโรตารี่ สาม โรเตอร์ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับเพื่อให้เกิดพลังความเร็วที่มากขึ้นในการขับเคลื่อนกลางอากาศ รวมถึงเฟรมคาร์บอนไฟเบอร์ที่น้ำหนักเบา เรื่องราวของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส Adventure Hoverbike นั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ และในขณะที่ข่าวคราวมอเตอร์ไซค์บินได้จากค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู โด่งดังในขณะนี้ บริษัท HoverSurf จากรัสเซียได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมา ด้วยการเปิดตัว Scorpion ทรี นี่คือยานยนต์นะครับหรืออากาศยานรุ่นใหม่ ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อน มีสี่ใบพัดแบบควอดคอปเตอร์ ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์แต่ประการใดนะครับ เป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าจากลิเธียมไอออน ซึ่งทางบริษัทได้มีการพัฒนานะครับเรื่องของพลังงานไฟฟ้าที่ให้การจับจ่ายที่มากขึ้น และสามารถบินได้นานขึ้น โดยรุ่นนี้ได้มีการพัฒนาในส่วนของความคล่องตัว และการทรงตัวในอากาศที่มีเสถียรภาพที่ดีกว่าเดิม ง่ายต่อการควบคุมทั้งมือใหม่และก็มืออาชีพ จากรูปแบบของเจ้า Scorpion ทรี ในคันนี้จะเห็นว่านะครับหลายบริษัทได้มีการออกแบบเช่นเดียวกัน คล้ายคลึงกันนะครับมี สาม ใบพัด สอง ใบพัด สี่ ใบพัด ซึ่งแตกต่างกันบ้างแล้วแต่บริษัทที่มีการออกแบบ ในอนาคตนั้นนะครับ Hoverbike ยานยนต์ที่บินได้แบบนี้จะเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็เป็นได้ ปัญหาก็คือเรื่องของการจราจรทางอากาศต้องมีการจัดการใหม่ กฎหมายในยุโรปนั้นมีการควบคุมอากาศยานที่มีการบินสูงเกินกว่า สามจุดเจ็ด เมตร ต้องมีใบอนุญาตในการขับขี่ของการบินด้วย เพราะฉะนั้นการขับขี่มอเตอร์ไซค์หรืออากาศยานแบบนี้ จะมีความสูงไม่เกินไปกว่า สามจุดเจ็ด เมตร และมีความเร็วที่ไม่มากนักเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน และนี่ก็คือความสำเร็จของ HoverSurf กับ Hoverbike Scorpion ทรี และเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ